สมาคมประชาคมคนตาบอดไทย มีนโยบายสร้างเสริมความเข้มแข็งของคนตาบอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง โดยมุ่งเน้นเรื่องของการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอด การช่วยให้มีอยู่มีกิน อย่างเพียงพอจึงเป็นแนวทางที่จะทำให้มีความยั่งยืน
แม่ตาบอดแล้วก็ท่านนายกก็ไปตามมาท่านก็พาไปอบรมตรงโน้นมั่งตรงนี้มั่งท่านพาไปไหนก็ไป
ได้อบรมมาเรื่อยๆแล้วก็ได้เข้าโครงการตรงนี้ค่ะ
การดำเนินการในเรื่องนี้ก็เพื่อให้สังคมได้ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญของคนตาบอดในฐานะที่เป็นประชากรส่วนหนึ่งของสังคม
แล้วเราได้อะไรจากตรงนี้บ้างครับคุณแม่
ก็มีความรู้เยอะแยะเลยค่ะ
มันเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็เป็นอาชีพใหม่ๆที่คนตาบอดทุกคน สามารถทำได้
ก็เรียนรู้แล้วก็ไม่เห็นไม่ยากอ่ะไม่เห็นยากเลยก็ทำได้เหมือนคนตาดีทั่วๆไปทำ
ครับสวัสดีครับผมบดินทร์เจริญดีนะครับนายกสมาคมคนตาบอดจังหวัดขอนแก่นนะครับจังหวัดขอนแก่นเราจะมุ่งเน้นในการประกอบอาชีพ เกษตรกรรมนะครับซึ่งบ่อปลานะครับเรามีอยู่6บ่อนะครับซึ่งเราเองก็สามารถดำเนินการ เลี้ยงนะครับพอได้กินได้ใช้ได้ขายแล้วก็มีอะไรเราก็แบ่งปันพี่น้องสมาชิกเรามากินกิจกรรมอย่างหนึ่งก็คือเป็นการเพาะต้นไม้นะครับสตรอเบอรี่ซึ่งทำแล้วก็คนตาบอดเราเป็นคนผสมดินเองกอกเองปลูกเองแล้วก็ดูแลเองในส่วนไก่ชนพันธุ์พื้นเมืองนะครับเราก็ดำเนินกิจกรรมในส่วนประมาณสัก200 ถึง 300 ตัวนะครับในการเพาะเห็ดนางฟ้าเราเองก็ให้สมาชิกได้อบรมนะครับก่อนที่จะมาทำก็มีโรงเรือนอยู่2โรงเรือนที่เราทำนะครับ
การเลือกที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นเพราะเห็นว่าที่นี่มีการดำเนินการ เป็นต้นแบบอยู่แล้ว แล้วก็สามารถพัฒนาต่อยอดเป็นศูนย์กลางของภาคอีสานได้ต่อไปในอนาคต
ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านพัฒนาชัยนะครับสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยที่ลงมาเยี่ยมพื้นที่และให้ความหวังกับพวกเราเราชาวขอนแก่นนะครับยินดีนะครับให้ความร่วมมือและก็ยินดีที่จะทำงานร่วมกับท่านครับผมขอบคุณครับ
ความสุขของคุณแม่คืออะไรครับ
ก็ความสุขมันก็มี
ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเงินทองมากมายแต่ขอให้มีสิ่งแวดล้อมที่ดีอยู่กับธรรมชาติแล้วก็ ใช้ชีวิตด้วยความพอเพียงแค่นี้ค่ะ